จากเหตุการณ์ช่วงเดือนสิงหาคม สองห้าห้าแปด นางสาวรัญชิตาสิทธาเดชานนท์ได้แจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรคูคต เอาผิดกับนายคีรีรักษ์สมณบารมีหรือว่ามิตรมิตรชัยพระเอกลิเกชื่อดังในข้อหาฉ้อโกงเงินสามสิบห้าล้านบาท ต่อมามิตรมิตรชัยปฏิเสธว่าไม่ได้ฉ้อโกงตามที่ถูกกล่าวหาเรื่องจึงเข้าสู่กระบวนการของศาลจังหวัดธัญบุรีและศาลชั้นต้นพิพากษาให้มิตรมิตรชัยมีความผิดฐานฉ้อโกงก่อนที่จะถูกตัดสินให้จำคุกหกปีโดยไม่รอลงอาญาพร้อมชดใช้เงินยี่สิบเจ็ดล้านบาทมิตรมิตรชัยจึงประกันตัวออกมาสู้คดีอุทธรณ์ต่อมาศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นมิตรมิตรชัยจึงยื่นฎีกาเมื่อยี่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกสองที่ผ่านมาศาลจังหวัดธัญบุรีอ่านคำพิพากษาศาลฎีกายืนตามศาลชั้นต้นว่า มิตรมิตรชัยมีความผิดพิพากษาให้จำคุกจำเลยหกปีโดยไม่รอลงอาญาพร้อมให้ชดใช้เงิน ยี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาทให้แก่โจทก์เจ้าหน้าที่เรือนจำนำตัวมิตรมิตรชัยเข้าเรือนจำธัญบุรีทันที สิบเจ็ดสิงหาคมสองห้าหกสอง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวรัญชิตาสิทธาเดชานนท์พร้อมทนายความก็นำหลักฐานเอกสารเข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคูคตปทุมธานีเพื่อขอคำปรึกษาเรื่องเงินที่ศาลฎีกาพิพากษาให้นายคีรีรักษ์สมณบารมีหรือว่ามิตรมิตรชัยต้องชดใช้เงิน ยี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาทให้กับนางสาวรัญชิตา โดยนางสาวรัญชิตาก็เปิดเผย วันนี้ตนเองนำเอกสารบางส่วนในคดีที่ถูกมิตรมิตรชัยฉ้อโกงไปขอคำปรึกษากับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคูคตเพื่อหาแนวทางฟ้องร้องเอาผิดกับผู้ที่มีส่วนร่วมในคดีนี้ เพราะเนื่องจากตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองห้าหกสอง ศาลฎีกาพิพากษาให้มิตรมิตรชัยต้องชดใช้เงิน ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทให้กับตนเองจนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่มีญาติมิตรมิตรชัยติดต่อเข้ามาเพื่อชดใช้เงินแต่อย่างใดตนเองก็เตรียมตัวแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่มีส่วนร่วมในเงินก้อนนี้ในข้อหารับของโจรส่วนวันนี้ตนเองก็ไม่สามารถเปิดเผยอะไรได้มากเนื่องจากอยู่ในสำนวนของคดียืนยันว่าหลังจากนี้จะดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุดกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดและถ้าหากทางตนเองได้รวบรวมหลักฐานสำหรับผู้ที่กระทำความผิดได้ครบถ้วนเมื่อไรก็จะเปิดแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่ง
ก็ดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุดนะคะ
ส่วนเรื่องเงินนะฮะเรื่องเงินที่ศาลตัดสินที่ต้องชำระใช้เนี่ย
ชดใช้ค่ะ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม
เออ
ล้านบาท
แล้วตอนนี้ไม่มีการดำเนินการอะไรกับ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีการติดต่อเข้ามาเลย
ไม่มีค่ะ
เราจึงเอาที่วันนี้เรามาเราก็มาเรื่องนี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะมาปรึกษาว่าจะดำเนินทางแนวทางไหนต่อได้บ้างค่ะ
จะได้เงินคืน
ค่ะ
อืม
แต่ย้ำว่าถึงที่สุดอะค่ะ
อืม